สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ เราจะอ่านเรื่อง The WhaleStore คุณวาฬร้านชำหรือร้านนี้ไม่มีขายนะคะ ตอนที่หกแล้วนะคะทุกคน ชื่อตอนว่าลูกค้าคืนวันศุกร์สิบสาม เวลากลางดึกเงียบสงัดหลังจากที่นาฬิกาตีบอกเวลาสองทุ่มได้สักพัก กลายเป็นหนังผีไปแล้ว <laughs> ขอขออนุญาตแบบบิวๆเป็นหนังผีหน่อยนะคะ <laughs> นับว่าเป็นข้อดีที่เจ้านาฬิกาคุณปู่ในร้านสามารถตั้งค่าให้ตีบอกเวลาเฉพาะที่ต้องการได้ ถ้าไม่อย่างนั้นคงต้องได้ฤกษ์ปลดเกษียณคุณปู่ เมื่อสังเกตจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีทีท่าที่จะมีลูกค้ามาเพิ่ม ฉันจึงตัดสินใจปิดร้านในวันนี้ <coughs> กลยุทธ์การสร้างชื่อร้านให้น่าจดจำไม่เห็นจะใช้ได้ผลตรงไหน ฉันได้แต่นั่งถอนหายใจกับจำนวนลูกค้าที่แทบจะนับคนได้ ก็ว่าแปลกใหม่สุดๆเท่าที่จะคิดได้แล้วเชียว ทำไมถึงไม่เวิร์กก็ไม่รู้ โชคดีนะที่ฉันมีงานเสริมไม่อย่างนั้นคงได้ปิดกิจการในเร็ววัน เพราะเจ้าของร้านไม่มีอันจะกินเป็นแน่ จะว่าไปฉันเพิ่งเจอเรื่องประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งที่จนปัญญาจะหาคำตอบได้ เพราะคนที่สามารถตอบคำถามของฉันได้นั้นไม่อยู่บนโลกใบนี้เสียแล้ว ฉันหยิบบะหมี่บะหมี่บะหมี่ <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยแพ็คหนึ่งขึ้นมาพิจารณา ถ้าถามว่าบะหมี่ถ้วยมันแปลกใหม่จนน่าสงสัยตรงไหน หนึ่ง รสนี้ไม่ได้วางขายที่ร้าน สอง ทำไมต้องซ่อนไว้ในเก๊ะด้วย และข้อสามหรือข้อสุดท้ายโพสต์อีทที่น่าสงสัยนี่สำหรับลูกค้าคืนวันศุกร์ตอนห้าทุ่ม ฉันพลิกโพสต์อิทไปมาด้วยความสงสัย ราวกับว่าถ้าส่องมันเข้ากับแสงไฟ อาจจะมีลายแทงสมบัติขึ้นมา ลายมือบนโพสต์อิทในไปนั้นเป็นของป๊า อย่างที่เคยบอกไปว่าป๊าเป็นคนนิสัยละเอียดละออ เพราะความขี้ลืมนั่นแหละ เลยทำให้ป๊าเลือกที่จะจดไว้ทุกอย่าง นั่นเป็นข้อดีที่ทำให้ฉันสามารถหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับร้านชำนี้ได้ง่ายขึ้นโอเค นั่งตัวตรงหน่อยสิจ๊ะ เจ้าคิมิ ส่งรูป วานส่งรูปให้เพื่อนดู นี่อะที่เคยเล่าให้ฟัง เนยบอกว่าวาน ฉันเป็นทนายไม่ใช่นักสืบนะ ฉันขมวดคิ้วเมื่อเพื่อนสนิทแทนที่จะช่วยกัน กลับด่าฉันกลับเสียอย่างนั้น ฉันไม่ได้ไลน์มาเพื่อมาให้แกด่านะเว้ย ช่วยกันคิดหน่อยก็ได้ เนยบอกว่ามันขัดขวางการดูซีรีส์ของฉันจริงๆ เอางี้แกก็รออยู่รอเลยสิ วันนี้วันศุกร์นี่ หวานบอกว่า เออ พอดีเลยนี่ จะว่าไปคืนนี้ก็เป็นวันศุกร์พอดีนี่นา อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นกันนะ เนยบอกว่าแถมไม่ใช่ศุกร์ธรรมดาด้วยนะ ศุกร์สิบสาม ขอให้โชคดีนะเพื่อนเลิฟ หวานบอกไอ้ อืม ก็ประมาณไอ้ยาวๆนะ ฉันได้แต่ส่งข้อความด่าเพื่อนสนิทไปยาวเหยียด แต่ก็ไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นว่าอีกฝ่ายกดอ่าน คาดว่าเนยคงจะหนีไปดูซีรีส์อย่างที่เจ้าตัวบ่นไว้กับฉัน ตอนแรกเร็วมาก แล้วทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้ก่อนไปดูซีรีส์นี่ ซีรีส์ <laughs> ซีรีส์เนี่ยนะ ขอให้พระเอกในเรื่องที่แกกำลังดูอยู่ตาย ไม่กลัวหรอกผีน่ะ ถ้าเจอจะ ถ้าเจอนะจะขอเลขท้ายสองตัวไม่ก็รางวัลที่หนึ่งเสียให้เข็ด มองโพสต์อิทและแพ็คบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกครั้ง ก่อนถอนหายใจเฮือกออกมา ไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมเลย ป๊าคะป๊า แวะมาเข้าฝันวานบ้าง เพื่อมาบอกหน่อยได้ไหม ทิ้งไว้แบบนี้มันคาใจมากนะ และต่อให้คิดจนหัวจะระเบิดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา สุดท้ายฉันก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจมันอีกต่อไป ทำงานดีกว่า ในความคิดของฉัน ช่วงเวลากลางคืนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการใช้ความคิดเป็นที่สุด คงเพราะความเงียบของมันทำให้มีสมาธิมากขึ้นละมั้ง คงเพราะความเงียบของมันทำให้มีสมาธิมากขึ้นละมั้ง งานถึงได้ดูไหลลื่นมากกว่าปกติ ตึ้ง เสียงล้มของอะไรบางอย่างที่ดังขึ้นบริเวณหน้าร้าน ทำให้ฉันที่กำลังพรมนิ้วลงบนแป้นพิมพ์หยุดชะงัก แล้วหยิบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนขึ้นมากดเข้าแอปที่เชื่อมต่อกับกล้องอินเตอร์คอมที่ติดตั้งไว้บริเวณหน้าร้าน ภาพที่ฉายมามีเพียงกระถางต้นไม้ และความมืดมิดไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิต ฉันพยายามปรับกล้องให้สอดส่องหาต้นตอของเสียงนั้น ก่อนจะเจอสิ่งที่ทำให้ตกใจจนแทบจะจนแทบทำโทรศัพท์ร่วงหล่นจากมือ <laughs> บิวเหมือนไหมคะ <laughs> น่าจะไม่เหมือนเนาะ คน นั่นมันคนนี่นะ ฉันหันไปมองนาฬิกาอย่างอัตโนมัติ และเวลาที่เห็นก็ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกมือไม้อ่อน ห้าทุ่ม นี่คือลูกค้าคืนวันศุกร์ตอนห้าทุ่มที่ป๊าบอกใช่หรือเปล่า ฉันกลืนน้ำลายลงอึกคออึกใหญ่ มือรู้สึกเย็นวาบ ขนอ่อนที่หลังคอลุกชัน ฉันพยายามเพ่งสายตาสังเกตบุคคลปริศนาผ่านหน้าจอด้วยจิตใจที่ลุ้นระทึก ถึงจะเห็นไม่ค่อยชัด เพราะข้างนอกมันมืดมากก็เถอะ ฉันควรจะรีบเปลี่ยนหลอดไฟตั้งแต่มันเสียนะ ไม่น่าผัดวันประกันพรุ่งเลย แต่ดูจากสีละ น่าจะเป็นผู้หญิงที่กำลังนั่งคุดคู้ หันหน้ามองตรงไปยังตู้ไอติม ป๊าไม่เห็นบอกวันเลยว่าร้านเรามีผีเป็นลูกค้า กลัวก็กลัวแต่ความอยากรู้อยากเห็นมันก็มีมากกว่า ดูเหมือนว่าคนที่นั่งยองๆนั้นจะดูสนใจตู้ไอติมเป็นพิเศษ หรือว่าคุณผีจะอยากกินไอติมนะ แล้วปลาหมึกแล้วปีปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกแล้ว แล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ป๊าเตรียมไว้ให้ล่ะ ระหว่างที่ฉันกำลังตัดสินใจว่าถ้าปล่อยไว้สักพักคุณผีจะยอมกลับไปแต่โดยดี แต่จนแล้วจนรอดสิ่งมีชีวิตปริศนานั่นก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม แถมยังพึมพำพูดอะไรบางอย่างที่ฉันฟังไม่ออกอีก เชี่ย หรือว่าจะเป็นคำสาป ชัดเลยชัดเจน ที่ป๊าเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ขนาดนี้ นี่มันเครื่องว่า <laughs> เครื่องเซ่นไหว้สินะ ทำไมป๊าไม่ทำคู่มือบอกวาน โอ๊ย ถ้าไม่ให้ของเขาเขาจะสาปแช่งร้านเราไหม ฉันหันรีหัน หันรีหันขวางอย่างกระวนกระวายใจ แล้วจะเอาของไปให้เขายังไงดี จุดธูปจากในร้านแล้วเขาจะรับรู้ไหมวะ คิดอีกที ไม่ดีไม่ดี ถ้าเกิดจุดธูปจากในร้าน มันอาจจะเป็นการชวนชวนว่าแบบ เอ้ย มีของกินอยู่ในร้านนี่นา งั้นคราวหลังไม่รอแค่หน้าร้านละ มาเดินเลือกซื้อในร้านเลยดีกว่า แค่จินตนาการตามก็รู้สึกสยองจนขนลุกขนเกลียว ขนลุกขนจนขนลุกเกลียวไปหมดแล้ว แล้วนี่ฉันต้องเปิดประตูร้านไปจริงๆเหรอ นั่นผีนะ ฉันต้องเปิดประตูเอาของไปให้ผีจริงๆดิ ถึงจะรู้สึกวิตกกังวลมากจนเพียงใด แต่เมื่อมองไปหน้าร้านก็ยังเห็นเงาตะคุ่มนั่นอยู่ก็เหมือนเป็นการเร่งเร้าให้ฉันรีบตัดสินใจแล้ว นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาขยับเข้ามาใกล้ร้านมากขึ้นอะ ป๊ามาวานรู้นะ ที่วานพูดแบบนี้มันอาจจะแปลก แต่ว่าปกป้องวานด้วยนะคะ ป๊ามาต้องเลเวลสูงกว่าคุณผีด้านนอกนั่นอยู่แล้ว ถ้าไม่ชอบมาพากลป๊าจัดการมันเลยนะ ฉันหันไปยกมือไหว้รูปของพ่อแม่ภาวนาขอให้พวกท่านคุ้มครองฉันจากภัยอันตราย ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าการมาคุมกิจการร้านชำจะต้องมาปราบผีด้วย Amazing มากๆ ฉันใช้เวลาจัดเตรียมอุปกรณ์การสู้รบสักครั้ง เอ่อ สักพัก ฉันใช้เวลาจัดเตรียมอุปกรณ์การสู้รบสักพัก เริ่มตั้งแต่สายสิญจน์ ความจริงก็แค่ด้ายสีขาวนั่นแหละ มันคงแทนกันได้อยู่ ธูปหนึ่งดอก และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งแพ็ค ตอนแรกก็กะว่าจะให้ไปแค่หนึ่งถ้วยอยู่หรอก แต่คิดอีกทีถ้าให้แค่ถ้วยเดียวก็เท่ากับว่าเขาจะมาทุกวันศุกร์นะสิ งั้นเอาไปเลยแพ็คหนึ่ง อย่างน้อยจะได้หายหน้าหายตาไปสักเดือนสักเดือนสองเดือน แล้วถ้าฉันคิดถูก งวดหน้าฉันจะเตรียมไว้ให้สักลังหนึ่ง กินไปเลยนะ แล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ฉันชักมู่ลี่ขึ้นอย่างเงียบเชียบ แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องสะดุ้งโหยงเมื่อเป้าหมายนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี่เอง มือของฉันกระชับไม้ปัดขนไก่สีรุ้งแสบตาในมือไว้มั่น มันเป็นไม้ปัดขนไก่คู่ใจของบา อย่าถามฉันว่าพกอาวุธไปแล้วมันจะสู้อะไรกับผีได้ แต่มีไว้ก็อุ่นใจกว่าใช่ไหมล่ะ แค่เปิดประตู เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวาง แค่นี้เอง แกทำได้นะวาน ทวนสิ่งที่ต้องทำในใจอีกรอบ ใจฉันน่ะมันสู้อยู่แล้ว แต่มือนี่สิ หยุดสั่นทีได้เสียทีได้ไหม ปลอบใจและให้กำลังใจตัวเองเสร็จ ฉันก็ค่อยๆปลดล็อกประตู และเปิดมันออกไปอย่างเงียบเชียบ ดูเหมือนว่าคุณผีจะยังพึมพำอะไรไม่รู้อยู่เลย เราไม่น่ากลัวหรอกนะ มาเถอะ ได้ยินชัดเต็มสองรูหูเลย คุณผีเขาว่าไงนะ เขาบอกว่าตัวเองไม่น่ากลัว โอ๊ย นี่มานั่งกระซิบ โอ้ย ชีวิต อ่ะหนึ่งนะคะ ถึงไหนแล้วเนี่ยกำลังอ่านอย่างเพลินๆ มีแจ้งเตือนเฉย อ่า อืม นี่มานั่งกระซิบหน้าร้านของฉันเพื่อพยายามจะบอกสิ่งนี้เนี่ยนะ ฉันกั้นใจแง้มประตูแล้วสไลด์แพ็คบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปที่ด้านหลังของคุณผีที่ยังคงให้ความสนใจกับตู้ไอไอติม เย็ด ทำได้ดีมากวาน ฉันเผลอกำมือร้องชโยในใจเมื่อแพ็คบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นไม่นั้นไปหยุดอยู่ด้านหลังของคุณผีอย่างพอดิบพอดี ราวกับจับวาง ทีนี้ฉันก็สบายใจเสียที ฉันถอนหายใจเบาๆ ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทำเมื่อไหร่กันเล่า คุณผีดูจะไม่สนใจของกินที่ฉันส่งให้เสียด้วยซ้ำ อีกฝ่ายยังคงกระซิบกับเงืมงำกับตู้ไอติมอยู่เลย หันมาหน่อยสิ นี่ฉันส่งของกินให้แล้วไงเยอะมากเลยนะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่คนนู้น <laughs> จบ <laughs> วันนี้คุณวานนี่วะ <laughs> อุตส่าห์บิว ฉันพยายามเพ่งกระแสจิตให้อีกฝ่ายรับรู้ แต่ก็ดูเหมือนจะสูญเปล่า ฉันทำผิดขั้นตอนไปตรงไหน อ๋อ เห็นธูปที่อยู่ในมือของตัวเองแล้วก็ต้องเผลอพ่นลมหายใจออกมาด้วยความท้อแท้ นี่ฉันลืมไปได้อย่างไรกัน ว่าการให้ของแก่สัมภเวสีจะต้องจุดธูปให้น่ะ งานเข้าแล้วสิ ก็เครื่องเซ่นของฉันมันดันไปอยู่ด้านหลังคุณผีเสียแล้ว แถมอันสำรองก็ไม่มีแล้วด้วย มันก็ไม่มีทางเลือกนอกเสีย จากว่าฉันจะต้องเดินออกจากร้านไปจุดไปเพื่อจุดธูปแล้วเอาไปปัก ความประมาทเป็นหนทางแห่งการถูกผีหลอกบ้าที่สุดเลย ทำไมฉันเพิ่งคิดจะคิดได้ ทั้งทั้งที่ฉันก็หยิบธูปมาในมือเพื่อเตรียมตัวตั้งแต่แรก แง้มประตูร้านแล้วค่อยๆแทรกตัวออกมา ดูเหมือนว่าคุณผีจะไม่สังเกตเห็นฉัน ขอสัญญาเลยว่าถ้ารอดจากคืนนี้มาได้ ฉันจะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าร้าน เอาเป็นแบบสปอตไลท์ ที่ส่องสว่างไปยันหน้าปากซอยเลย แต่กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันก่อน ค่ำคืนมืดมิด ที่มีเพียงแสงจันทร์ส่องสว่างกับร่างของผู้หญิงที่นั่งคุดคู้อยู่ คุดคู้อยู่ โคตรจะสยองขวัญ <laughs> ฉันกำไม้ปัดขนไก่ในมือไว้แน่น พร้อมกับธูป กะว่าถ้าอีกฝ่ายหันมาก็ขอหวดมันสักป้าบก่อนละวะ อย่างน้อยคงทำให้ผีสตันแล้วฉันจะได้พักอาศัยจังหวะ อ้าวไม่ใช่ อย่างน้อยคงทำให้ผีสตัน แล้วฉันจะได้อาศัยจังหวะนั้นเผ่นกลับเข้าไปในร้านได้ ค่อยๆเดินย่องไปด้านหลังอย่างระมัดระวังไม่ให้เกิดเสียง และเมื่อสบจังหวะก็กำธูป ดอกนั้นและปักลงไปยังบริเวณเป้าหมายอย่างแน่วแน่ วุ พอเสียงของก้านธูปที่ทะลุผ่านพลาสติกที่ถูกขึงไว้แน่น ทำให้อีกฝ่ายหันควับกลับมายังทิศทางที่ให้กำเนิดเสียงอย่างรวดเร็ว ชิบหาย กรี๊ด กรี๊ดผีร้านชำ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมคนผีก็กรี๊ดไปกับฉันด้วยล่ะ จบนะคะ อันนี้คือเรื่องราวระหว่างคุณวานกับแมวน้ำที่เจอกันแบบว่าทุกคนทั้งสองฝ่ายคิดว่าเป็นผีนะคะ โอเค อ่า วันที่สิบเจ็ดเนาะ สิบแปด สิบเก้า วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองจะงด งดอัดวิอัดคลิปนะคะทุกคน ก็ ประมาณยี่สิบสามก็กลับมาใหม่ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ